สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ฟรีไฟ กันอีกแล้ว เราจะเล่นเป็นด่าน สี่ วี สี่ จากอันดาดกันนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะ พร้อม ไปเลย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ ไม่ได้อยู่ในห้องอับ ฝนตกด้วยอ่ะ แรง อันนี้เรามาอัดตอนบ่ายสองนะ จะมีคนหรือเปล่า เขาไปฝั่งนู้นกันหมดเลย ไปฝั่งเพื่อน โอเคจะเพื่อน มาช่วยแล้ว เพื่อนแป๊บนึงนะ ยิงก่อน โอเคเพื่อนเรามาช่วยแล้ว เราจะไม่เปิดเสียงนะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยจริงๆด้วยนะ ไม่ได้อยู่ในห้องอับ เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้ว
Blood.
เราเกือบไม่รอดอ่ะ ทุกคนมันยิงสไนอ่ะ อันนี้คือมาเล่นครั้งแรกให้ดูนะ ที่จริงเล่นไปตั้งนานแล้วแหละ เย้เราชนะทุกคน เราชนะนะ เอาปืนเดิมนี่แหละเนาะทุกคนเนาะ เราจะซื้อไอวอลแล้วก็เห็ดกันโอเค เรียบร้อย ขอบคุณนะเพื่อนที่ทิ้งปืนให้เราด้วย คิวนี้เพื่อนได้เนาะ มีคนอยู่ข้างบนนะทุกคน แต่เราจะยังไม่ไปเพราะว่าเราตัวคนเดียวเราคงไม่รอดนะ ปล่อยเขาไปสองคนแล้ว มีเพื่อนคนหนึ่งเขาได้บุกไปแล้วนะ โอ้ยทุกคนเราไม่รู้ว่ามันจะมา เพื่อนสู้มากอะ รอบนี้เราก็ได้แพ้ไปนะทุกคน แต่เราก็ไม่กลัวเพราะว่าเราได้สองนะ เราจะเอาเกมนี้นะทุกคน โอเคเรียบร้อย เราไม่ได้ซื้อไอวอลนะเงินเราไม่พอจริงๆ ก็เลยซื้อเห็ดไปนะ เรารู้ว่าทุกคนก็ชอบเล่นฟรีไฟกันนะ โอ้ยมันมาสองคนน่ะ ทำไมเพื่อนคนนี้ยิงไม่โดนเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมมันมาตัดอ๋อ มันกระตุกทุกคน เราก็ได้แพ้ไปอีกแล้วนะ มาสองเท่าแล้วเรายอมไม่ได้จริงๆ ที่ไหนฝนตกกันบ้างอ่ะ วันนี้ฝนตก วันนี้เรามาถ่ายวันที่สิบสี่พฤษภานะ ใครจะเปิดเทอมก็คอมเมนต์มากันด้วยนะ เราจะเปิดเทอมแล้ววันที่สิบหกนี้ แต่ก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูได้แหละ เมื่อกี้มันกระตุกนะ อ้าว ยิงไม่โดน ถ้าทุกคนกดติดตามเราเนี่ย เราจะถ่ายคลิปบ่อยๆเลยนะ เราจะเล่นทั้งหมดสามเกมคือเกมซากุระ เกมยันเดนเลจัง เกมฟรีไฟนี่แหละ จะถ่ายให้ทุกคนดูกัน เราเอาปืนนี้เราชอบปืนนี้ทุกคน รอบนี้เราชนะกันนะ เย้เพื่อนทิ้งปืนให้อีกแล้ว เพื่อนเราใจดีมากอะ เพื่อนทุกคนเป็นยังไงบ้าง เพื่อนเราโคตรใจดีเลย ขออนุญาตพูดคำไม่สุภาพ ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งแสนผู้ติดตามมาแล้วก็ผู้ดูเนี่ย เราจะมาสุ่มของตึงๆให้ดูกันนะ เราก็ไม่ได้เติมนะ เราก็ใส่ฟรีอะ แต่ถ้าผู้ติดตามถึงเราก็จะเติมให้ดู เราได้ปืนที่เราชอบเลยนะ คนเราเกือบไม่รอดนะ ทุกคนเพื่อนเราไปกันหมดแล้วอะ เฮ้ยทุกคนรอบนี้เราก็แพ้นะ สามเท่าแล้ว ไม่ได้แล้วนะทุกคนเราต้องเอาจริง เราเป็นผู้ชายนะ แต่เราชอบเล่นตัวผู้หญิงอะ โอเคเอาปืนนี้แล้วแหละเนาะทุกคนเนาะ กล่องก็ไม่ได้ใช้เยอะด้วย เราจะเอาปืนให้เพื่อนกันนะ หวังว่ามันจะไม่มาก่อน ทุกคนมันไปใส่นั้นหมดเลยอะ เย้ ตอนนี้เราก็ได้ชนะไป ดีใจมาก เราได้ที่สองนะทุกคน โอเคก็จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามเรา กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เราด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน